แล้วนี้เราก็จะมาเล่น วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีกระสือกัน อือฮะเกมผีนะครับพี่น้องเอ้ยโอ้โหแม่มุนนั่นนะ แม่มุน อาซบาซ อืมจะปากเลย ปาก
เราทายอยู่บ่
งำงำเออได้ละ อย่าปากเลยพี่หน่องโซ่สลิงเกมผีไอตา ผีกระชือห่างอะนะ พี่ซื้ออิสุอิไซ พี่ก็ซื้ออิสุอิไซนะทุกคนนะ โอเคทุกคนใจเย็นนะถือทุกคนกลัวกันไปแต่ผมก็เป็นคนนี้ไม่กลัวเยอะ เพราะผีกระสือไม่มีขาเออกูมันมีแค่ใส่ ใครกลัวถือว่า ใครกลัว แสดงว่ามึงเป็น เด็ก
เป็นมังกร
อู้เลย วันนี้เราบอกก็ต้องการทุงทุง ทุงยี่สิบอันนะมึงเห็นบอ ทุงยี่สิบอันนะเนอะ ทุงทุง ทุงทุงทุง เนี่ยเนี่ยที่หลอกพี่กู เอามาแล้วทุกคนพี่ก็ซื้อมาแล้วมันน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยอยู่ไหนวะนี่ มึงใช้กับมึงนี่ครับ โอ้มึงไปสั่นถึงมึงขึ้นมาขึ้นมากูเสียไอ้ตายเสียไป ไอ้เตอร์มีมองมันนี่เฮามีนะมอง โอ้โหเราจะพี่พี่ว่าใช่ไหมพี่ไอเตอร์ ว้าวพี่ไอเตอร์ โอ้พี่ก็ซื้อพี่หลีใส่ฮาสติกของมันเนาะ โอ้เราทุ่งอ่ะมีมาพเราทุ่งแล้วมีเมา มีมอมิสเตอร์อิสุกอิไซหนูโอ้ยแม่งบ่มีทุกบอดีแม่งหาสติเด็กว่ามึงเอ้ย มาได้ใส่อีกครับ นี่ลงไปใส่ล้างมึงนะ น้ำลงไปใส่ล้างผมไม่ใส่เถอะครับ โอ้ my god พี่ก็ซื้อทุกคนกลัวเลยสิ หรือไม่ได้กลัวกันเนี่ยวะเนี่ย โอ้ห้องนะทุกคนเราจะห้องอะ ห้องมันมีหาเหี้ยอะไรรู้แต่กูรู้อีเตเอก เอ้ย เราเราไปเรียกว่าเราจะอีเตเอกนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้ไอตามมันฟรีนะนะนี่ไงกูไม่ได้โง่นะกูจะบอกให้กูเคยเล่นมาตั้งแต่ปีปันบาป้าอยู่หมู่มาดีโด ถุง อืมอืมมันต้องสนใจเสียงโทรศัพท์นะครับมันแค่เป็นเสียงโทรศัพท์เฉยๆ เจ้าถุงโถขี้นะอ่ะไม่เจอ โอ้พี่นะพี่นะ เราจะพี่พี่คือมาเชิญเทิง พี่ก็ไม่ใส่เทิงนะเจ็บเลย โอเคเราต้องรอหน่อยนะไม่ใช่รอนี่ ถ้าผมเล่นเกมกันนี้เซนแล้วต่ออีพีหน้านะทุกคน ฝั่งนี้นะครับ อีพีหน้าผมจะเล่นโมชาลีชาลีนะ โมชาลีชาลีนะ เอาเป็นพี่กระสือตอนตอนนั้นมันสีนี้เดี๋ยวครับ มันสีนี้กันนี้เด้โอ้แม่งแพ้หนาวกูยังดีเลยไหมทำมึงเลย มันสีนี้กันนี้เด้ ไอ้ ว้าวแม่ง โอ้ทุกคนตัวละครกูไม่ขโมยของไหนไม่ขโมยนี่แม่งขโมยบ้านผีหมายเลย ใครว่าผมใครว่ามันผมพีไปคอมเมนต์ด้วยล่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหมายถึงขโมยบ้านเงินแม่งขโมยบ้านไม่ขโมยบ้านไผ่แม่งขโมยบ้านผี จะเด็กกว่ามึงไง กูต้องมาอย่างลำบากไอ้หานี่ รานดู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 คิดว่าฟ้าผ่าแล้วแล้วกลัวเพื่อน ว่าแม่งไม่มีลงอีกแล้วหยิบแม่หมูด้วย โอ้ทุงอะทุงไอมีสิบสามอันแล้ว เฮ้ยเด็บกูบ้าสิ โอ้ทุงอะทุงสองอันอย่างดีเด้อ โอ้มันทุกคนผีมาแล้ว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  รีบไปนะทุกคนผีมาก็ไม่สนนะครับกูเข้าห้องสถานเดียวเลยครับ โอ้ทุกคนเราขายแค่หนึ่งถุงเอง ไม่ไรกูไม่เลื้อยตัดมันเลยอือประตูอย่างนี้ที่หมายเลย
มีตายเลยไม่เปียก
ประตูดอโอ้ย ขับมือก็ได้ผมด้วย
เล่น
โอเค ให้กูก็ชนะเลย แต่ไอ้กูจะบุเร็วนี่แหละกูความลำบากที่หมาย อีซุปอีไซนะมึงนี่ โอ้ยน้อโอ้มีใครอยู่นี่เปล่าวิปล่อยออกเนี่ยโอ้โหประตูมีกุญแจของนั่นมีแต่กระสอบขี้นะ อันนี้อย่างวันนี้โอ้โหขึ้นไปชั้นบนเอิญเลยขึ้นไปชั้นบนกูจะหนี หนีไปที่เกียร์โลนะนะ โอเคทุกคนไปเลยขี้ไปทุกพาแรงนะเขาเก็บไอ้ตาหน่อย โอเควิ่งแม่งเลยวิ่งแม่งเลยหมอกูวิ่งกูไม่สนกูออก เฮ้ <laughs> คิดว่ากูเหรอ งำงำงำโอ้โหโฆษณาโอ้โหสกิปปี้นะ ว้าว อืมโฆษณาหลอกดิชัดไอ้เหี้ย เออแล้ว หยุดทำโฆษณาหน่อยเลยแล้ว โอ้ my god ออกไปเหี้ยกูเกลียดโอ้โหเกมหลอกเด็กโอ้โหสมจริงมากเลย ทุกคนต้องรอเลยนะเนี่ยโอ้โหสมจริงมากเลยของปลอมต่างหากไอ้เหี้ยเลย
คลิปหลอกเด็ก
คลิปหลอกเด็กไอ้หมายเลย อู้ถามมาขี้ดาวอ่ะกูหายพ่อดาวหรอผม โอ้ในเงินแค่สองแค่เงิน
ให้เกมฟรี
โอ้เรามีเงินร้อยสามสิบแล้วโอ้โหแม่งด่านชาลีแม่งดูดีแม่งเท่าไหร่ห้าร้อย แต่พวกเราสามารถเอออะไรวะโฆษณาหรือเปล่าวะใช่ใช่ใช่เราดูโฆษณาได้ดีว่ะแต่ตอนนั้นเป็นโฆษณาไม่ได้ นี่ไงได้โฆษณาไงที่ละห้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหด่านหมาเคยเล่นแล้วด่านนี้กูเคยกูไม่เคยด่านนี้แต่ขนาดนี้กูเคยแต่นี้กูเคย อาทารีกูนี่ชอบเหลือเกินไอ้เหี้ย โอ้ด่านนี้ก็ซื้อกูมาเล่นนะกูจะกูจะรีวิวคนอื่นแล้วเนอะ อืมกูกดไลค์ให้ได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้โอ้โห โอ้ยหนอบคำ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เพียงจะจบแค่นี้นะทุกคนเลย ให้เราพลาดต่อไปแล้วกันผมจะเล่นชาลีนะนะชาลีกูตายหลายครั้งนี่นอนเชี่ยดี โอเคอย่าลืมฝากติดตามผมด้วยในเกมเกมมิ่งนะนะ เอเทียรินโดโอเคบ๊ายบายนะทุกคนโอเคเฮาทีมงานบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
โอเคสนิทแล้วทุกคนเอ้ยขำบ๊ายบายเดี๋ยวขำเอ้ย ให้ดู